สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลกู้ท่านช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพ่องเรื่องของฝนฟ้าแล้วก็อากาศซึ่งในส่วนของอากาศก็เริ่มเย็นพ่องรับก็สบายพ่องแต่กลางวันฮ้อนแต่สิ่งที่เราจะละเลยไปได้ไข้เลือดออกปีเนี้ยตั้งกองแพทย์ก็บอกผมนะครับวันผมก็ถามเรื่องของว่าปีนี้ไข้เลือดออกมันจะมานักแต่นักว่าของในเขตเทศบาลเนี่ยเศร้าเก้ารายอ่ะผมก็ยังงงอยู่เลยเปิ้นก็บอกว่าในวงการแพทย์เนี่ยเปิ้นก็บอกว่ามันเป็นวงจรของเรื่องของไข้เลือดออกว่าสองสามปีเนี่ยมันก็จะระบาดใหญ่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งผมก็ว่าเฮาจะอย่างไรดีกว่าบ่ให้มันระบาดขนาดนั้นผมก็เลยบอกว่าก็จะต้องประสานกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลของรัฐแล้วก็ตัวที่เปิ้นฮู้ว่าอาการเปิ้นเป็นไข้เลือดออกจะต้องบอกกับเฮาที่ชัดเจนอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพราะทางเทศบาลเองก็จะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเรื่องของการควบคุมโรคก็เรื่องของการแพร่กระจายของยุง ซึ่งทาง ทางอสมของทางเทศบาลเองนะเราได้ มีการแจกทรายอาเบนแล้วก็รณรงค์ตลอดนะครับแล้วก็แต่ปีนี้ก็นักเปิ้ลก็บอกเป็นอย่างนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเป็นวงจรเปิ้ลแต่ทางเทศบาลเองก็ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ที่ไหนพื้นที่ไหนรกร้างว่างเปล่าจะให้เราไปฉีดยากันยุงก็แจ้งทางเทศบาลได้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นงานปลดเกษียณนักขนาดซึ่งต้องบอกนะครับว่าคนที่ข้าราชการที่ทำงานรอดมาหกอายุหกสิบเนี่ยตึงส่วนของจังหวัดลำพูนน่ะตึงหมดสองร้อยปลายอ่ะสองร้อยกว่าคนนะครับบอกว่าทางหัวหน้าส่วนราชการบอกว่าลูกจ้างบอกว่าข้าราชการนั้นน่ะสองร้อยกว่าคนแต่ในส่วนของเทศบาลเองน่ะตึงหมดแปดคนน่ะเทศบาลก็แปดคนนะครับที่มีการปลดเกษียณในช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานเกษียณพ่องอะไรอย่างพ่องแต่ในส่วนของการพัฒนาซึ่งกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องของบ้านเรื่องของก๋วยสลากซึ่งสลากย้อมเขาก็มีการการทำกิจกรรมซึ่งในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานั้นน่ะผมเองโรงเรียนของเทศบาลหนึ่งสี่โรงมีท่านโอมมาตัวอาจารย์พระสงฆ์นะครับที่เปิ่นช่วยกันเรื่องของธรรมะโรงเรียนบัตุลีนะครับมาช่วยกันแต่งสลากซึ่งผมก็บอกนะครับว่าสลากของเทศบาลน่ะอยากให้ละอ่อนแล้วก็คณะครูแล้วก็พนักงานเทศบาลเขาก็จะเอาไม้เหี่ยวแล้วก็เอาของมาใส่อะไรอย่างก็ได้ที่เขาจะ ร่วม ตานให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างนี้แล้วเป็นสิริมงคลอย่างต่างๆนะครับก็มาช่วยกันซึ่งตอนเช้าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยโรงเรียนพนักงานเทศบาลโรงเรียนเทศบาลละอ่อนเนียงเต็มหมดที่ศาลากลางเก่าแล้วก็เขาก็ปักซึ่งต้นของเทศบาลเนี่ยจะบ่เหมือนต้นของส่วนราชการอื่นเพราะว่าต้นของเทศบาลเนี่ยเราผมมีนโยบาย โดยตรงนะครับคือกับส่วนของลูกน้องพนักงานเทศบาลละอ่อนคือ แจกไม้เหี่ยวไปนะครับซึ่งไม้เหี่ยวเนี่ยบางทีเราเราทำไปได้ก็ต้องไปขอซื้อมาก่อนซึ่งทางเทศบาลมีการอบรมไม้เหี่ยวอยู่แล้ว นะครับแต่เราทำประตัน ก็เลยว่าแจกไม้เหี่ยวไปคือละอ่อนละอ่อนก็จะเอาขนมหรือว่าเอาไส้พ่องอะไรอย่างพ่องแล้วแต่ละอ่อนน่ะ ที่มันจะคิดได้บางเทื่อก็แกะเป็นปูเป็นปลาเป็นกบพ่องอะไรอย่างพ่อง ก็ผมเห็นแล้วก็ ดูประทับใจครับเพราะว่าอย่างทุกคนมีส่วนร่วมกันในการมาปักต้นสลากฉะนั้นสลากของเทศบาลเองเนี่ย มีทั้งหมดสี่ต้นก็คือ โรงเรียนเทศบาลโรงเรียนปัตตุลีเนาะโรงเรียนสมัยยังนมแล้วก็สมัยยังหลวงกับจามเทวีก็รวมกันเสร็จแล้วก็ของเทศบาล องค์หนึ่งรวมกับประธานชุมชนสิบเจ็ดชุมชนของเทศบาลเขาสูงเขาก็รวมกันในการปักปักนั่นคือเรื่องของการรักษาฮีตฮอย ประเพณีซึ่งของเราก็จะแตกต่างเปิ่นเพราะว่าเมื่อเราอ่อนเนี่ยได้รู้เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของงานประเพณีเรื่องของก๋วยสลากซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นคึกคักงามนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไปแอวตามก๋วยสลาก ก็วันนั้นผมก็แถลงข่าวพร้อมครับเจ้าคณะจังหวัดอาจารย์พงเทพอบจนะครับรองนายกวิทยามานะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าก็แถลงข่าว ในส่วนของการจัดกิจกรรมซึ่งก็วันสุดท้ายวันที่เก้าเป็นงานบุญที่ม่วนขนาดอย่างในวัดพระธาตุมันก็เต็มหมดตู้เจ้าปีนี้เห็นเจ้าคุณบอกว่า ตู้เจ้าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกนะครับที่มากินสลากก็คงจะมาฉันเพลแล้วก็เพิ่นก็จะจับเส้นกันก็ไปเสาะหาเส้นเต็มลานวัดนะครับแบบกู้ปีก็เป็นการเขาได้ละเว้นมาหลายปีพ่องบางเตื้อเรื่องของโควิดพ่องอย่างพ่องนะครับปีนี้ก็เริ่มกันเป็นครั้งที่หลังจากโควิดก็เป็นครั้งที่สองก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเอามาร่วม รักษาเหตุของเรื่องของงานประเพณี ว่าทำแล้วก็ช่วงนี้นะครับทางผมเองนั้นน่ะเริ่มในการเรื่องของเทศกาลโคมละนะครับเทศกาลโคมเมืองลำพูนนะครับซึ่งอาจจะเป็นล้านดวงก็ได้ทางวัดเพิ่นบอกว่าโคมแสนดวงเพิ่งใช้มาเมินละนะครับเขาก็เสริมด้วยกันเพราะว่าวัดเทศบาลเองเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องดำเนินการเรื่องของเทศกาลโคมแสนดวงเพราะว่าเป็นหนึ่งในสิบหกวัฒนธรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมมาประกาศฉะนั้นในปีนี้เป็นปีที่จะยิ่งใหญ่ และเป็นปีแรกนะครับที่เราได้รับการยอมรับของทางประกาศของวัฒนธรรมซึ่งเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดในการถวายโคมเพราะอย่างโคมทุกโคมที่มาถวายบอกว่าวัดพระธาตุเจ้าแม่ก็เกิดจากจิตศรัทธา พ่อแม่พี่น้องจึงหมดที่มาถวายแล้วก็ถวายเสร็จทางเทศบาลเองก็ต้องเอามาดำเนินการจัดแต่งเมืองอะไรอย่างทุกอย่างแล้วก็ท้ายที่สุด บอกว่าวัดบอกว่าเทศบาลเราก็จะต้องมีการ ถวายบูชา เป็นทางการ ซึ่งในปีนี้นะครับผมเองนั้นก็ได้มีการจัดกระบวนการโดยเฉพาะเรื่องของ จุดที่เขาเนี่ยจะได้คือคำถามผมก็บอกทุกคนก็บอกนะครับว่าเขาจะเนี่ยจะได้ให้คนมาลำพูนแล้ว มาเดินมากินมาแอวแล้วก็มานอนนี่คือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดสำหรับผมคือเราเป็นผู้บริหารเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจใดเมื่อเรามีโอกาสเรื่องของเทศกาล นะครับเพราะว่าเราเป็นเมือง พันสามร้อย ปีแล้วก็เรามีต้นทุน ของประเพณีวัฒนธรรมอยู่แล้ว นะครับผมก็เลยว่าเขาจะแย่ใดซึ่งเป็นโจทย์ที่ทุกคนก็ถามว่า นายกบุญปีนี้ทำจะได้พ่องนะครับท่านผู้ว่าผมก็ถามซึ่งผมเองนั้นก็บอกนะครับว่าลำพังในส่วนของทางเทศบาลแล้วเนี่ยถ้าจะมาทำตกแต่งเมืองแบบทุกปีทุกปีเนี่ยเขาบอกไหวเขามีปัญญาละเขาจะทำให้มันยิ่งใหญ่สมกับเป็นเมืองทางวัฒนธรรมแล้วก็ได้เป็นหนึ่งในสิบหกวัฒนธรรมของระดับประเทศฉะนั้นผมเองก็ขอขอตั้งททท คือขอเขาจะได้เงินเขาจะทำโครงการร่วมกับทททนะทททเนี่ยเป็นท่องเที่ยวจังหวัดเปิ้นเป็นคนทำโครงการของบประมาณของผู้ว่า ซี โอ คือผู้ว่าผมจะมีงบเหลือใช้ของนะครับเขาก็ทำประสานกับท่องเที่ยวซึ่งงบที่ได้มาเนี่ยก็ประมาณมาถึงล้านนะครับของท่องเที่ยวนะต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ของเทศบาลของท่องเที่ยวท่องเที่ยวเพิ่งกันจะกำหนดจุดซึ่งในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยเปิ้นกำหนดจุดไว้สี่จุดคือจุดแรก จุดหน้าวัดพระธาตุทั้งหมดคือเกาะกลางกับบริเวณริมน้ำจุดที่สองบริเวณศาลากลางเก่าจุดที่สาม ก็คือประตูช้างสีถึงประตูมหาวันที่จะเป็นอุโมงค์โคมเสร็จอันที่สี่ก็คือศาลากลางใหม่ฉะนั้นในส่วนของจังหวัดเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องในภาพรวมเนี่ยเปิ้นจะทำสามส่วนสามสามส่วนก็อ่ะย้ำเหมือนกันส่วนหน้าวัดพระธาตุส่วนหนึ่งศาลากลางเก่า กับ ส่วนของช้างสีมหาวันแต่ในส่วนของอันอื่นทั้งหมดเนี่ย ก็มีอบจนะครับผมก็บอกท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณก็ได้ความอนุเคราะห์ผมก็บอกว่าไอ้เป็นประเพณีที่หนึ่งเดียวในสิบหกวัฒนธรรมนะที่ของเมืองลำพูนนะซึ่งตอนนี้อบจเพิ่งก็ไปส่งเสริมตามอำเภอต่างๆเรื่องของการทำโคมของอย่างพ่องฉะนั้นเขามาสร้างด้วยกันนะเพื่อเห็นการอบจมีส่วนร่วมฉะนั้นอบจก็โอเค เพิ่นก็จะตั้งผมก็บอกเลยว่า อบจนะครับผมขอมอบอินทยงยศกับปั๊มสามทหารเพื่ออบจจัดการเลยอบตผมก็จัดงบประมาณในปีหกเจ็ดเพราะเป็นงบประมาณปีหกเจ็ดก็ลงเลยโดยการประสานของรองวิทยา นะครับแล้วก็ไอโอนก็ อ่าอนุมัติในส่วนของอบจ.ฉะนั้นส่วนของโคมแสนดวงเนี่ยปีนี้ นะครับมีอยู่สี่หน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะโดยการผ่านของท่องเที่ยวสอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยการนำของท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณ นะครับที่เราทำการอันที่สามก็คือวัดพระธาตุ อันที่สี่ ก็จะเป็นส่วนของ เทศบาลก็คือดูแลเจ้าแม่ซึ่งฉะนั้นในสองส่วนเนี่ย เขาก็ในส่วนของวัดพระธาตุเนี่ยเพิ่นก็ถึงบอกนะครับว่าทีมงานท่านเจ้าคุณเพิ่นก็บอกว่าการในวัดนะครับไอ้ทีมงานไอ้ปรเมศก็บอกการในวัดก็อิดอยู่แล้วโอ้มันต้องเรียงระเบียบ ตั้งนอกวัดน่ะคือทางเทศบาลคือนายกบุญจัดการเถอะ ก็มีอย่างก็มาบอกกันเขาจะได้ลิงก์กันผมก็มาวางแผนเลย นะครับแต่ว่าเขาก็สรุปแผนจุดที่จะเป็นแลนด์มาร์คที่คำถามแรกที่ผมบอกนะครับว่า เขาจะแย่ใดให้คนมา เดิน มากิน มาแอวในส่วนเนี้ย มันก็เป็นโจทย์ที่บอกแล้วนะฉะนั้นสิ่งที่จะมาเดินมากินมาแอวมานอน มันก็จะเป็นต้องมีแรงดึงดูดใจผมเลยวางแลนด์มาร์คไว้แลนด์มาร์คสองจุดที่เรามีอยู่แล้วก็คือ ส่วนของวัดพระธาตุกับเจ้าแม่ที่พ่อแม่พี่น้องจะเห็นโคมตั้งแต่เขาทำมาเป็นเวลาสิบปีละ เสร็จแต่เขาจะเพิ่มแฮม สิบจุดได้ยังไงนะครับเราก็เลยต้องวางจุดที่คนสามารถ เดินได้ ในส่วนของอาแฮมสิบจุดสามารถเพราะว่าอย่างเมืองเขาเป็นเมืองเดินได้เดินดีหรอกจากสารกลางเขาเดินไปสิบห้านาทีรอบ ฉะนั้นเทศกาลโคมเขาเนี่ยที่จะตกแต่งเมืองน่ะรอบคูเมืองตึงหมดเลยเพราะอย่างเพราะว่าโคมทุกโคมที่แต่งเนี่ยก็จะต้องเอาจากเจ้าแม่เจ้าแม่ยามชีวิตแล้วก็แจกวัดแจกอะไรอย่างต่างๆในเขตเมืองตึงหมดนะครับแล้วก็เอามาประดับประดา ผมคิดว่าเซตเนี่ยเขาก็ประชุมกันว่าเขาไปแล่นมากเป็นจุดละถึงหมดสิบสองจุดอ่ะ เขาจะกำหนดทางเดิน จะได้ แล้วก็ให้มันเขาก็จะกำหนดเรื่องของรถราง ที่จะไปฮับส่งตามจุดบริเวณรอบเมืองเก่าเนี่ยฉะนั้นคนจะถ่ายรูปคนจะสามารถขึ้นรถรางไปจุดนั้นจุดนี้ แอลบอกว่าวัดพระธาตุเจ้าแม่ฉะนั้นการจอดรถอะจอดในบริเวณรอบตรงเมืองมันต้องมาแออัดที่หน้าวัดพระธาตุมันต้องมาแออัดที่เจ้าแม่ละ ท่านจอดได้บริเวณรอบคูเมืองด้านนอกรอบหมดเลยจอดไหนก็ได้ มันก็จะมีสถานีจอดเป็นจุดเป็นจุดซึ่งทางเทศบาลเองก็จะขึ้นจุดพอยต์ ไว้แล้วก็จะมีป้ายว่า ป้ายเนี้ยจุดเนี้ยจุดจอดรับส่งผู้ที่มาร่วมงานเทศกาลโคมนะครับก็ไปแล้วก็ท่านก็สามารถลงจุดถ่ายรูปรถมันก็จะเวียนกัน เวลาเห็นกี่เวลาเวียนเพราะว่าอย่างผมว่าคนถ่ายรูปเนี่ย มันจึงม่วนกันจะถ่ายห้ามันจะ ว่ากันไปเถอะ ฉะนั้นในส่วนนี้ การวางเขาก็เลยต้องมาวางแล้วก็เอาภาพตึงมดเนี่ยผมก็ขึ้น PowerPoint ให้กับทางส่วนของหัวหน้าส่วนพอกล่อง ของเทศบาลเนี่ยได้เห็นได้รู้หมด ว่า สิบสองที่เนี่ยมันมีอย่างพ่องเซตมันก็เป็นแลนด์มาร์คอันนี้ก็เดียวรายละเอียด ของสิบสองที่แหมสิบที่เนี่ยจะมีอย่างพ่องอย่างพ่องนะครับเราก็มาเล่ากัน ตัวอย่างตัวแต่ สิ่งที่เราจะเริ่ม นะครับในส่วนของเทศกาลโคมเนี่ยผมก็เลยว่าอ่าเขาจะเริ่มวันที่เก้ากูเตื้อเนี่ยเขาเริ่มวันที่หนึ่งตุลาอย่างต่างๆของวัดเพิ่นจะเริ่มวันที่สี่ค่ะแต่ของเขาเนี่ยผมว่าปีนี้ อ่าเทศกาลโคมมันยาวหน่อยเพราะว่าลอยกระทงมันวันที่สิบเจ็ดอ่ะ วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันไกล ฉะนั้นเขาก็เอาวันที่เก้า เป็นการถวายโคม ดวงแรกนะครับก็คือวันที่เก้าเนี่ยตอนเนี้ย พ่อแม่พี่น้องจะเห็นนะลานเจ้าแม่เริ่ม เอาเริ่มอ่าติดไฟติดอย่างต่างๆละบอกว่าส่วนของเกาะกลางตามส่วนของถนนอะไรอย่างต่างๆก็เริ่ม ติดละเพราะอย่างเขากลัวประตันเพราะว่าเขาจะมีแลนด์มาร์คถึงแถมสิบจุดก่อน ฉะนั้นในการเตรียมอย่างต่างๆเขาก็เตรียม ก็เลยประชุมกันว่าเขาจะเริ่มถวายโคม กันแรกนะครับในวันที่เก้า เดือนตุลาซึ่งเป็นวันประสูติของ เจ้าแม่จามเทวีพอดีนะครับผมก็เลยว่าโอเคในวันที่เก้าเนี่ย เขาก็จะนัด บอกว่าส่วนของ อ่าชมรมอสม ส่วนของชมรมโคมที่ทำในเครือข่ายโคมอ่ะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ คนนะครับเพื่อมาช่วย กันเดินถวายโคม ให้กับองค์เจ้าแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะอย่างเพราะว่าเป็นวันเกิดของเจ้าแม่ด้วยนะครับตอนเช้าเขาก็จะทำบุญเรื่องของ ทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ถวายใบเสียงต่างๆตอนเย็น เขาก็มาช่วยกันถวายโคมให้กับ เจ้าแม่ จามเทวีนะครับซึ่งผมก็วาง พอให้ไว้อะไรต่างๆก็คิดว่าในส่วนนี้ถึงหมดเนี่ยเขาได้มีการประชุมกันเขาก็ได้มีการวาง กิจกรรมนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของสโคปงานพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นภาพแล้วก็ผมก็บอกอู้กับผู้สูงอายุนะครับ กับอสมตัวอย่างด้วยว่า ทางผู้สูงอายุเนี่ยบางเตื้อเนี่ยเทศกาลโคมเนี่ยเปิ้นบ่เคยไปดูโคมเปิ้นเขาเนี่ยอย่างพ่องอย่างพ่องเปิ้นบ่เคยเพราะว่ามีคนปาไป ผมก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังในปีเนี้ยนะครับเราก็จะ เอา รถรางตัวแยกผู้สูงอายุ นะครับเพราะว่าการสอบถามผู้สูงอายุทั้งหมดเนี่ย ผู้สูงอายุแบบสอบถามผู้บอกว่าอยากไปแอวนักสิสุด อ่าโอเคเดี๋ยวผมก็บอกว่าทำต้องแอวไหนแอวในเขตเทศบาลเขาเนี้ยคือไปดูถามปีแล้วปีก่อนว่าเคยไปแอวเทศบาลเทศกาลโคมว่าอึไปสักเตือมันเจ้าบางคนอ่ะ โอเคปีนี้เอาเป็นงานใหญ่เปิดโอกาส ผมก็บอกเลยนะครับว่าทีมงานของแพทย์ อ่าส่วนของที่ไปกลางวันได้ไปกลางวันหมู่แข็งแรงที่ช่วยเหลือตัวเก้าได้อย่างไรคือไปกลางคืน นะครับเขาก็จะจัดล็อกจัดอย่างต่างๆบอกว่าทีมงานอสมเยาวชน อะไรอย่างทุกอย่างนะครับที่เราจะ ต้อง เตรียมการ นะครับอันนั้นก็แจ้งให้กับแต่ละทีมละนะครับอันนั้นก็คือการวางตัวแล้วก็พอดีในส่วนของ วันที่เราเช็ดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการเรื่องของ อ่า หอศิลป์ศาลาเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องของ อ่าทำเรื่องของโคมนานาชาติ อันนั้นก็ปุ่นตั้งหอศิลป์ตั้งวิไลสงฆ์ปุ่นไถ นะครับอันนั้นก็เพิ่นก็จะทำ ส่วนของอ่าโคมนานาชาติไปก็ช่วยกันทำนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดีสำหรับ เมืองลำพูนตัวอย่างตัว ครับแล้วก็มีเดียวเนี่ยหน้าวัดไข่ผ่านไปผ่านมาหน้าวัดนะครับก็ไม่ได้ลืมไปเฮือนศิลปินหริภุญชัยจัดนิทรรศการเรื่องต้นกล้วยสู่งานหัตถกรรมศิลป์คุณอ้อศิริลักษณ์จันแก้วเจ้าของแบรนด์ เก๊ากล้วยล้านนาก็ ใบกล้วยอย่างงามเปิดวันแรกผมไปเปิดขายหมดลึ่ง นะครับมันเปิดเนี่ยหมดบัตรตันนะทำทำคนเดียวอย่างคนเดียวนะครับอันนั้นก็เป็นกิจกรรม ในส่วนของอ่าที่ทางเทศบาลเอง ได้ดำเนินการอย่างต่างๆแต่ช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องว่างก็ไปหอศิลป์หรือว่าไปที่อ่าในส่วนของศาลากลางอ่ะเราก็จะมีกาดมั่วตัวแห่งตัวแล้วก็จะมีนิทรรศการ เลือกย้อนอดีต นะครับของ งานประเพณีก๋วยสลาก ซึ่งผมเองก็จะให้โรงเรียนอย่างต่างๆไปดูไปอย่างต่างๆเป็นการศึกษาเพราะว่าบางเตื้อนะละอ่อนเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เห็นได้รู้ว่า เรื่องราวของงานประเพณีก๋วยสลาก จะได้ทำจะได้อะไรอย่างจะได้ฉะนั้น ในส่วนของการเปิด งานเทศกาลโคมด้วยพ่อแม่จะมีน้องจะเห็นปีนี้เขาจะมีโคมล้านนาสีแดงละ นะครับที่เอาประยุกต์เข้าไปแล้วเอาสีแดงก่อนที่จะเป็นที่ตาขามก่อนจะให้เห็นก่อน นะครับว่าโอเคในโคมล้านนาสีแดงเนี่ย เสร็จเนี่ยแล้วก็อ่าส่วนของก่อนวันที่เก้าเนี่ยเราจะมีทุกที่ประตูเมืองอ่ะมันก็จะมีติดไฟที่อย่างต่างๆประดับประดาเพื่อเป็นการการเริ่มต้นหลังจากที่เราเริ่มถวายโคมละเราก็จะเริ่มแต่ง เมืองตัวเองตัวเองครับก็คิดว่าอันโอกาสนี้ก็จะเป็น อ่าเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็จะได้บอก ลูกหลานตัวเองตัวว่าปีเนี้ยเทศกาลโคมแสนดวง ของเมืองลำพูนมีอย่างพ่องอย่างพ่องแต่เดียว อาทิตย์หน้าในรายละเอียดผมจะบอกครับครับก็ช่วงนี้เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรัฐบาลอย่างต่างๆเงินดิจิตอลก็ยังไม่ได้ นะครับสิ่งที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ก็คือโรงรับจำนำของทางเทศบาลบ่เกิน ห้าพัน สองพันตังค์นะครับเกิน ห้าพัน ก็ร้อยละบาทมาใช้ไม่ต้องอายเพื่อฉุกเฉินของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตัว วันนี้ใครฝาก เรื่องของสุขภาพ กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับอันแรกข้อดีของการเดิน การเดินเนี่ย อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเดินว่าวันเดินเร็วๆ วันละหนึ่งชั่วโมง เพื่อลดการทำงานของ ยีนที่มีผลต่อการเพิ่มน้ำหนักตัว แล้วก็อ่าวันละชั่วโมงแล้วก็เดินวันละสิบห้านาที แก้อาการ ติดของหวานเอาไปเดินมันแก้ได้นะเรื่องเบาหวานนะแล้วก็เดินสัปดาห์ละเจ็ดชั่วโมงขึ้นไปนะลดการเสี่ยงของเป็นโรคมะเร็ง เต้านม นะครับแล้วก็ลดการปวดข้อ เพิ่มภูมิต้านทานร่างกายให้หายป่วย จะได้หายเร็ว อันนี้เดินนะครับเดี๋ยววิ่งเหมือนกัน วิ่งเนี่ยให้ น้ำตาลในเลือดลดลงง่ายๆเดินเดินช้าๆ สองห้าถึงสามสิบนาทีก็จะเป็นประโยชน์ต่อหนึ่งสัปดาห์ สามถึงห้าวัน นะครับก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็หรือว่าเดินเร็วๆ สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีจะได้ก็ สามถึงห้าวันต่อ หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือว่าสี่สัปดาห์ท่านต้องทำเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแล้วก็ แล้วท่านก็มาวัดระดับการเต้นของหัวใจครั้งละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งนะครับแล้วก็สำคัญที่สุด พักผ่อนให้ดีที่สุดอย่างผมเองนั้นตอนนี้เริ่ม จะต้องไปออกกำลังกายละอย่างละบางเตื้องานมันนักลงไปครับเดินทางก็นักประชุมก็นักตัวเองตัว ก็ต้องเรื่องของสุขภาพแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับตามนโยบายรัฐบาลตอนนี้ สิ่งที่นโยบายรัฐบาลออกมาคือใช้น้อมนำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าฉะนั้นของเราก็สามารถเอามาประยุกต์ กับของเราเอง เพื่อ ความสุขของครอบครัวแล้วก็ สุขภาพพลานามัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ